สบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องแตงสาวลาวเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดลาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากกักโตวอยู่สวรรค์ หากมาฮอดเฮือนเมื่อเมื่อวานนี้เนาะ พอดีว่าข้างเฮือนเขาเจ้าไปขุดกอยนะเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะวิธีการเฮ็ดกอย แต่ก็ยังสิบ่ได้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวกอย ไปไปนำกัน หนทางก็เปื้อนเปื้อน ฝนตกหากะเซาโอ๊ยไปทางใดดี ได้หลายบ่
เขามีผัวสอง
ทางเขาเฮือนนี่เนาะอ่ากำลังซอยจดจาดจดจาด
อืม ถ่ายลงเพจใส่ออนอุตาแน่เห็นเบิ่งแน่หมู่เฮ็ดงานนำกันค่ะอ่ายายม่วง
ไปหาใส่เออดอง
ซอยก้อยมันก็สิว่าแหละ
อันนี้ก็หน่อไม้อยู่นะพวก
อืมอืมหน่อไม้ก็หน่อไม้เขียวดอก
ไปขุดอยู่ใส่ก่อน
อยู่พุสัมภาษณ์กูแล้วกัน
อืม
พุ
วางพังแดง
นู่นน้ำแถวเล
ในกระสอบ ปอกมาเรียบร้อยได้นี่
อืม
บ่เห็นตัวหัวนั่นซ้ำ
โอ้สอบมากันเลย
แถวเราหน้าทะเล
บ่เห็นหัวมันติ
อืม
ไปฟังบ่เห็น
บ่เห็นแบบสมบูรณ์ <laughs>
ว่าสิเอามาอยู่ก็คือว่าโอ๊ยเมื่อค่ำแล้วยังสิมาเคิกซอยเคิก
กลับมาด้วยใบสุกบในห้องปืนมัน
อัน ลอกอันนี้อีกว่าลอกให้แล้วข้างนอก
เฮ็ดได้เลยบ่นี่ค่ะ
ในรถนะ
แซ่แหละ
งามได้เขากล้องนะสีกอยค่ะ
อืม
เขาเหลืองค่ะอะไรเนาะ
ซอยบางๆ กอยในสมัยตะกี้เขาเจ้ากินตางเขาเด้
อืมต่างแล้วก็
แต่ข้าวอึดเขาบ่แม่
อึดเขาอืมเฮ็ด
อันนี้ก็ยิงแม่นั่นก็เอื้อย
บา บามือเฮ็ดแล้ว
สั่นหัวเข่าใส่เลย <laughs>
บามือแล้วกี้นะทุกอย่าง
เขาแรงเขาง่ายแบบนี้พ่อแม่เลี้ยงเฮาตะกี้
คอยเลี้ยงจังใหญ่
อ่า
กินได้ละทางเขา
เดี๋ยวมีผู้สัมผัส
ได้แป้งก็กินแป้ง
อ่า
แป้งกินกอย
เดี๋ยวอึดเนาะ
คือว่าดินหลายคือบ่เฮ็ดนาหลายซะตะกี้
เอายังเฮ็ดควายสิไถก็ยังบ่มีจกขุด ก็สิได้หลายส่ำใดจกขุด เฮ็ดนาก็ได้
ข้าวตะกี้เนาะ
เออ ควายก็บ่มี
เขามาอยู่ใหม่
ไปเฒ่างอกมั่งเด้พอได้ตายถามเลาก่อน
ข้าว ข้าวระบอบบุกเบิกบ่
เราเลี้ยงผมมีควาย
เราบ่จื้อแล้วถามเราก็ได้
เอาอยู่เนาะ
เฮ็ดนาผู้ดิน
สมัยแต่ร้องไห้เนาะ
ได้ออกมาเพียงเฮือนแล้วก็โอ้ยโอ้ยน่ะ
ได้ปลาลายตัวเดียว
ใจนักได้กินข้าวใจเบาได้กินก้อยหัวใหญ่ได้กะเลียง ไปเฒ่างอกมั่งแล้วก็ยังลำอยู่เท่ากูมื้อนี่เด้ เห็นมาเพียงเฮือนเจ้าแล้วก็ได้ควายแล้ว
อ่า
ประเทศหน้าผู้ดีนี่เลยนะ
อืมได้ใส่ ได้เสียดผู้มีควายนี่แหละผู้ทุกข์นี่แล้ว
ผมมีหน้ามีซอย
อ่า
โอ้ยโอ้ยเลยใจนักได้กินข้าวใจเบาได้กินก้อยหัวใหญ่ได้ เราจังว่าอยู่เฒ่างอกเขากูมื้อนี่ เว้าเสียดให้ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้บ่มีเราอะ
ไอ้ซินมาจับดูข่อยสิซอย
ช่วยมา
บ่มีผ้าเนาะ
ค่ะนี่ นี่คือความอึด
มันก็มาเพื่อนบ่ได้ไหม
เฮ็ดแต่ ข้าวยังน้อยๆก็
เอาก็ได้มีดดวงเดียวแล้วแหละมา
เฮ็ดตั้งแต่ว่า
ดูนี่ก็มันยากว่าสิเอามาเนี่ย
โจมแล่นสบ่นมาอีก
เอาไปแล้วแหละ จะได้เอามาได้แหละ
ไว้แล้วก็เลยยกแรกที่ถึงบ่
แล่นแล้วแล้วก็แล่นกลับมาดอก
เออ ผู้ให้ดอกจูบแทนก็ได้
ใส่มีดเนาะจังไวเนาะ
ผ้าน้อยผ้าน้อยนี่
ที่ผ่านน้ำอาผ้าหนาน้ำ
เดี๋ยวนี้พากันได้
ขาแล้วนะ
ผ่านน้ำอาผ้าหนาน้ำแต่ตะกี้
หน้า
หน้า
ท่าแล้ว
ขาว
ขาวได้จ้ะ
ผู้ท่าก็ได้
มีแนวท่าเลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่อยากงามบ่เอาโลด
ให้คอยไอ้ให้กอยกัดหน้าให้มันขาวถ้ากันผ่านไปได้ท่าน้ำ กับแม่บ่แม่บ้านก็พากันออกไปหลอกพูดหัวซาตินมาทา
สมัยตะกี้
มาสานดินมาทา
เออหัวซานดินก็เป็นนั่นอีก
มีครีมพี่เนาะ
ท่าแล้วก็หน้า
แล้ว
อ๋อ
ดำหน้าแดงขึ้นได้มันกัดมันกัด
เขาสิเอาไปเฮ็ดนั่นแหละสารดินนั่นแหละเครื่องแป้งเครื่องทา
ไปเห็ดครีมไปเห็ดสบู่
เนี่ยผสม
นะ
เขาซื้อ
เนี่ยหัวสีขาว มันสิมีสีเหลืองกับสีขาวเด้
เออข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
สีขาวและขาวเหนียว
จะได้แซ่บ
อืม ข้าวเหนียวนี่นะข้าวข้าวเจ้านี่นะ
พระเจ้า
ข้าวเจ้าและสีเหลืองบ่แม่
อืม
มีแต่ข้าวเจ้านะ
เจ้าแล้วเหนียว
เห็นตะกี้เขาไอ้
เดียวที่เดียวนึง
เขาหาหาไปกินแทนข้าว
อืม แค่นั้นตะกี้นะ
นี่เด้เรายังว่าอยู่นี่
กับป่นกบอ่ะกับก้อย ลาบงัวกับกับก้อย
เอาถุงเกลือมาไปมาผสม
บ่เคยกินดอกนี่
ให้ได้สิ
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สมัยเฮามันท
เอาแล้ว
แช่จะคืนบัดนี้
แช่
สองคืน
เออ
แช่น้ำเหยียบน้ำหัวมันออก
เหยียบแล้วบานนี่
เพราะว่ากอยมัน
เหยียบแล้วแล้วก็ปั้นเอาบานล่างปั้นเอาแต่ละมือเขาจะได้เหยียบนะเหยียบแต่น้ำหัวมันเท่านั้นแหละ
มันคันเด้ โอ้ยย้านผ้าถือแขนอยู่ดอก
แต่เช้าล่างปั้นเอาละ
<laughs>
มา
บ่ชื่อว่ากอยหยังอันนี้สีแดงบ่ชื่อ
กอยแดงตัวนี้ดิ
เจ็บทันๆนะเนาะ
แสบเขาบ่ได้ปกบาน
มันดีไว้อยู่เนาะ
หาบใส่กระบุงตะกี้ไปเอากันเลยสิมีกระสอบกระแสบพี่ช้าง พุดใส่กระบุง
เลาะทำไมกับดาวบ่เลาะน้ำเรายาก
เลาะแล้วก็
โอ้อันนั้นก็กินบ่เบิดแล้ว
เอาหยังหลายเนาะดาว
เฮาก็เห็นเห็นกับโพสต์ลงไอ้ในเฟซน่ะ ไปหาหน่อไม้เห็นงูในเงาหน่อไม้คิดย้าน
อืม
ย่านงูย่านคน
คนน่ะใครดอกงู
โอ้ยแถวนี้นะมันเป็นตาย้านดอกไปแกงไข่นะมันเป็นตาย้าน บอนบ่เคยไป
บ่ได้ล้างเนาะเอาใส่ไปนี่เลย
บ่
บัดเขาเหยียบมันก็
บัดเหยียบแล้วเราจักสิล้างจักน้ำ
อืม
เพื่อสิรอดดิ
ลากแล้วล่างอีกลากแล้วล่างอีกมันจะได้
เหยียบได้
หอม
กี้แบบบ่ได้แช่อยู่นี่พุ่น
ยังไม่จืด
สร้างห้าม
กอย
เลย
กบพุ่น
ข้าวเจ้า อันนี้
เสือเอาแล้วก็ไปสามกบอะไรบัด
เติมน้ำลายเพราะว่า
เหยียบแช่อยู่พุ่นเออแช่น้ำหลาย
อาหารบ้านเฮาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
ให้กระทั่งกิน
อืม
เบิดของมันไม่น่า
อาหารธรรมชาติ
ตำบักหุ่งกินไปแล้ว
อาหารรักบ้านเฮาค่ะ ที่ตำมะฮุ่ง
หกโลแล้วบ่เอาเงินดอกเขาเราเอาหายค่ะ
กับแกงหน่อไม้
ฝากมา
มาตำ
บ่กูบ่เอาดอกหรอกว่า
อืม
ขนาดนั้นแหละขนาดบ่บ่กล้ามาซื้อเลย
โอ้ย
โอ้ยกลัวอยู่ดอก
แต่บ่ซอยก็ยังได้กินเลยนะ
สองปั้นนะ
<laughs>
มันพะโลหนึ่งถูก นะโลหนึ่งกับสองปั้น
<laughs> ยังได้น้อยวะ
เบอร์ปั้นเดียว
เอาไปยังเนาะมันหลายนะเนาะสองสามปั่นมันหลายได้เอาโลนึงปั่น
สองกับสามก็เป็นหา
ถูกว่าก็ได้
หาปั้นเบิดถังหนึ่งเลยเด้
มันสิหลายใช่ไหมเนาะ
หลายเติบได้
มาเหยียบแล้วเห็นไหม
หลายแหละนะ
ตัวเองขึ้น
หนึ่งสองปั้นนี่ก็มึงนั่งกินเบิดเบิดก็ยังบ่เบิด
หลายเท่าใดเด้ว่าไปเฮ็ดอยู่ว่าสิลงแฮงก็ไปจักได้บ่
แต่ซ้ำแต่กูไปหาบใส่กระบุงมากยังได้กินไป
หลายบ่เออดวง
ได้หลาย
ว่าจบ
อยากไปเอาเดี๋ยวยังวะ
ถามว่ามีแฮงขุดอยู่บ่
อืม
ไปประสุทธิ์
ไปแล้ว
โหลดห้องดูเป็นไป
เออ สิซื้อน้ำมันเนาะ ซื้อน้ำมันแล้วก็ไปจ้ะ
มีน้ำมันในเฮือนมีอยู่
เนาะแม่ซื้อมาทดแต่มันขาดมันบ่มีซื่อ
อืม
ขาดรถมันบ่มี
ขาดเบิร์ด
ขาดหมดแสนปลายนึงนะ
ใส่ขาดไหม
เอาซื้อใส่นะ ไปสบายจริงๆแล้วบาทนี้
อืม
คนเดียวเดียวนะ น้ำมันซื้อแต่ฟอร์มเฮดาผมยังเหลือบ่หลายนะ
อืม เห็ดไว้ก็อยากหนึ่งกิน
เห็นผ้าเนี่ยคิดฮอดมีดเด้โอ้
หนึ่งกินละล่าหนึ่งกินลิ้นก็แซ่บ
เก็บ
ไปค่ะ
ฮะ
ฝนตกจากๆบ่หนาวบ่
ป้าม่วนเฉย
พอดีม่วนเนาะ
โอ้ยเฮาจุดข้างสั่นเลยค่ะ เอาหนาว
แกงคุดกอยผักเลย
สิเบิดแล้วมั้งฝนก็บัด
โอ้ยคือนี่คุณแหละ
<laughs> บัดมาแล้วก็บ่
อ่า มาหมดตึกมา
เวียดเบิ่งมันบ่เข้าใจแล้วมันว่าอะไร
ใช่
จบคลิปกันเด้อพี่น้อง ไว้ไว้ถ้าติดตามคลิปใหม่เด้อ